สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะนะคะอยู่เราก็อยู่กันที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะนะคะและตอนนี้ค่ะก็อยู่กับช่วงแนะนำรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็อยู่กันกับรถหรูจากแบรนด์ Honda นั่นก็คือ Honda Accord นั่นเองค่ะต้องบอกว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะคือเอามือแทบไปนี่คือจะบอกว่าเอามือวางลงทาบลงไปนะมือแทบพองได้เลยทีเดียวค่ะเพราะรถร้อนจริงอะไรจริงนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพเดิมๆยังไม่ได้มีการเก็บงานยังไม่ได้มีการแบบว่าเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนค่ะไปดูพร้อมๆกันว่าคันนี้สภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะและตอนนี้เราอยู่กันกับ Honda Accord 2.0 EL Minor Change รถปี 2017 ค่ะราคาป้ายแดง 1,445,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับสีดำนะคะเป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีมากๆและมาพร้อมกับความหรูหราความภูมิฐานนั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะกับเจ้า Honda Accord กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำค่ะสำหรับในส่วนของตัวไฟหน้านะคะจะเป็นรูปแบบ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED อีกด้วยนั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 2.0 หรือว่า 2,000 ซีซีนะคะให้แรงม้าสูงถึง 155 แรงม้าด้วยกันค่ะ ดูกับด้านหน้ากันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราขยับมาดูกับตัวล้อกันบ้างตัวนี้เป็นล้อแม็กจาก Honda ขนาด 18 นิ้วค่ะ นี่นะคะแบบนี้เลย กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED อันน้อยๆนะคะเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วจ้ะนะคะแบบนี้เลยแล้วก็จะมีกับตัว Honda Lane Watch ค่ะก็ให้คุณสามารถดูรถในมุมอับเวลาที่คุณต้องการเปลี่ยนเลนได้อีกด้วยที่จับประตูจะเป็นตัว keyless สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ และอย่างนี้คือการปลดล็อกนะคะและอย่างที่บอกว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะที่คุณเห็นตอนนี้คือสภาพเดิมๆนะก็คือถือได้ว่าสภาพเนี่ยดีและพร้อมใช้งานอยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดทำความสะอาดนะคะรถจะยิ่งดูใหม่กว่านี้นะคะทำไม หลายคนอาจจะสงสัยนะคะหรือใครที่บอกว่าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกทำไมถึงเอารถที่แบบ เข้ามาปุ๊บแล้วเอามาให้ดูเลยเพราะว่าเราอยากให้คุณเห็นค่ะว่ารถที่เราได้มาเนี่ยแต่ละคันคือสภาพดีอยู่แล้วเพราะว่าเรามีการคัดสรรรถมาอย่างดีรถที่จะมาขายที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์เนี่ยต้องเป็นรถคัดสภาพเกรด A ค่ะยังไงคือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องมาต่อกันกับนะคะในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้าง กระจกด้านหลังค่ะก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ไฟท้ายค่ะจะเป็นรูปแบบ LED นะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดด้วยกัน แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ดูกับในโซนของนะคะด้านท้ายรถในเรื่องของการเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆโอ้โหจะบอกว่ากว้างมากทั้งกว้างทั้งลึกนะคะสามารถจุของต่างๆได้เยอะเลยแล้วคือนี่คือสภาพเดิมๆแต่ว่าสภาพดีมากเลยนะคะและนี่ก็คือรอบๆตัวรถกับ Honda Accord เดี๋ยวเกดจะพาทุกคน ไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะทุกคนค่ะด้านในจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยค่ะนะคะสภาพคือดูใหม่นะถือได้ว่าโอเคเลยแล้วก็มีการตกแต่งลายไม้สีน้ำตาลนะคะตัวคอนโซลด้านหน้าประตูด้านข้างค่ะตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะเป็น no black นั่นเองค่ะสำหรับตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะโทนสีเบจไม่มีรอยขาดและเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าฝั่งคนขับเนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัวดันหลังเข้ามานะคะแล้วก็จะสามารถจดจำตำแหน่งหรือว่าเมมตำแหน่งได้ผู้นั่งได้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันค่ะพวงมาลัยค่ะก็จะเป็นตัว multifunction สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนปรับ volume ปรับโหมดต่างๆได้มีกับตัว Cruise Control และเมื่อกี้เราบอกว่ามีตัว Honda Lane Watch ค่ะนี่ ให้ดูนะคะรถในมุมอับทางด้านซ้ายมือนะคะหรือว่าเวลาที่คุณต้องการเปลี่ยนเลนนั่นเองด้านล่างค่ะนะคะตรงนี้หน้าจอก็ทำเป็น2หน้าจอทำงานควบคู่กันตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะเล่นเครื่องเล่น Audio Media เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนต่างๆได้เลยด้านล่างตัวแอร์ตรงนี้จะเป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลมทิศทางลมต่างๆได้แบบนี้เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้ตึงช่องเสียบ USB ที่จุดบุหรี่เกียร์ออโต้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลัง ใช้งานได้ปกติแบบนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วใส่ของทั่วไปค่ะมาพร้อมกับช่องเสียบ HDMI USB และไฟ 12 โวลต์ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องใส่เอกสารมาพร้อมกับไฟส่องสว่างนะคะนี่คือโซนด้านหน้าค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเกจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ด้านหลังค่ะจุดแรกเรามาดูกับตัวเบาะกันก่อนเลยนะคะเบาะนี้ถือได้ว่าสภาพดีนะคะเพราะเป็นสภาพเดิมๆเนาะอย่างที่บอกยังไม่ได้มีการเก็บงานนะยังไม่ได้มีการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นค่ะตัวนี้นะคะเบาะไม่มีรอยขาดค่ะและยังสามารถที่จะล็อกนะคะเบาะเด็กได้อีกด้วยสำหรับตรงกลางดึงออกมาค่ะเป็นที่วางแขนนะคะแล้วก็เปิดออกมาเป็นที่วางแก้วได้แบบนี้ยังไม่หมดค่ะเขายังมีกับช่องที่สามารถเชื่อมต่อด้านท้ายรถได้ค่ะให้คุณสามารถหยิบของเก็บของต่างๆได้เป็นการแบบเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะพูดถึงในเรื่องของความกว้างบอกเลยกว้างค่ะนั่งได้สบายๆรองรับคุณผู้สรีระคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนั่งได้อย่างแน่นอนนะคะนอกจากนี้ยังมีแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้ให้ความเย็นที่ทั่วถึงอย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากจะมีม่านไฟฟ้าด้านหลังแล้วนะคะ ด้านข้างเขาก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีกับม่านแบบนี้ให้คุณด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งบานประตูค่ะ เอาไว้แบบบังแดดเวลาที่ตัวแดดเนี่ยส่องมาด้านข้าง กระจกด้านข้างแบบนี้นะคะคันนี้ถือได้ว่านะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ เป็นรถปี 17 แล้วก็เป็นรถคันสภาพเกรด A อย่างที่บอกว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ ที่คุณเห็นนี่คือสภาพเดิมๆเลยเราได้รถมาปุ๊บ เราก็มาแนะนำนะคะรีวิวให้คุณเห็นเลยว่ารถเข้าใหม่ของเราสภาพเป็นอย่างไร และอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะมีการนำไปเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ เช็คตัวรถให้อย่างดี และทำความสะอาดรับรองว่ารถจะยิ่งสวยกว่านี้ค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 729,000 บาทค่ะ กับตัว Honda Accord นะคะ นอกจากนี้ต้องบอกว่า Honda Accord เนี่ยเขายังมาพร้อมกับความอัจฉริยะนะคะ กับตัวกุญแจรีโมทอัจฉริยะนั่นเอง ยังนะคะ ยังไม่ส่งกุญแจมาให้อีก <laughs> เป็นตัวกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่คุณสามารถที่จะกดสตาร์ทรถนะคะ ผ่านตัวกุญแจแบบนี้ได้เลยค่ะ กรณีที่ว่าคุณจอดรถตากแดดไว้ นั่งอยู่ในร้านอาหารแล้วแบบเฮ้ยถ้าขึ้นรถไปอาจจะต้องแบบร้อนเหมือนเข้าไปอบซาวน่าแน่ๆเลย คุณสามารถสตาร์ทรถไว้ได้เลยค่ะ โดยกดปุ่มโฮค่ะ ค้างไว้จนไฟกระพริบหนึ่งครั้ง เครื่องก็จะสตาร์ทโดยอัตโนมัติ และเครื่องปรับอากาศภายในรถก็จะทำงานให้คุณทันทีค่ะ อันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีสุดพิเศษจากทาง Honda Accord และถ้าเกิดว่าคุณต้องการปิดเช่นเดียวกันค่ะ ป้องกันดับตัวรถคุณก็กดปุ่มเดิมค้างไว้ รถก็จะดับอัตโนมัตินะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของโจรกรรมต่างๆ เพราะว่าบางคนบอกว่าเอาสตาร์ทรถด้วยแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีคนมาแบบ ทุบกระจกรถของคุณแล้วขับรถคุณออกไปเลยก็ได้นี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่ว่าคุณ อยู่คุณข้างนอกและสตาร์ทด้วยกุญแจ และมีคนทุบกระจกรถคุณ พอเขาจะเข้าแบบเข้าเกียร์ปุ๊บรถจะดับอัตโนมัติค่ะ หรือต่อให้คุณเดินกลับมาที่รถค่ะ คุณก็ยังไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ คุณต้องมีการดับเครื่องก่อนและสตาร์ทใหม่ผ่านตัว Start Stop Engine รถถึงจะสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งระบบ safety ดีๆนั่นเอง ใครสนใจกับคันนี้ค่ะ กับ Honda Accord 2.0 EL Manual Change รถปี 2017 อย่ารอช้าค่ะนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ของเราเลย สามารถ inbox มาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือ 2 โต ออโต้คาร์ของเราค่ะ